เราได้รับรายงานมาว่าทุกสัปดาห์จอมพลจะแวะมาหาสาวบริการอยู่ที่โรงแรมนี้ เขาคือผู้หนีคดีเบอร์หนึ่งในพื้นที่ ฝีมือโหดเหี้ยมอย่างยิ่ง ตอนปฏิบัติภารกิจจะต้องระวัง
วางใจได้ ฉันไม่เคยผิดพลาด
ยืนอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ถอดเสื้อผ้าออก
ถ้าคุณรีบขนาดนั้น คุณก็เข้าไปช่วยฉันสิ
ผมให้เวลาคุณ10 วินาที ผมไม่อนุญาตให้ผู้หญิงใส่เสื้อผ้า
คุณจอมพลคะ ตอนนี้ฉันเข้าไปได้หรือยังคะ เฮ้ย คุณไม่ใช่จอมพลนี่ คุณคือใครอะ